ซื้อบะหมี่มาครับ
Behind the Long Long Video.
สามห่อ ของผมสองของลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมจะใส่ทีเดียวสองห่อเลย กินสองห่อเลยครับนะครับ มันแกะแกะยางมันลำบากนะโอ้โหโอ้โหเนี่ยสองห่อ มีซอสแดงมาให้ด้วย แกะซอสแดงก่อน โอ้ซอสแดง ต่อไปนะ เดี๋ยวก็มาเติมเครื่องกันก่อนนะ แล้วก็มากินกัน ครับ ก็จะมีน้ำซุปมาให้ด้วยนะฮะก๋วยเตี๋ยวแห้ง บะหมี่แห้งนะครับ ตอนนี้ปรุงเครื่องนะครับ เหลือ คนครับ มาดูกันครับว่าผมกินหมดภายในกี่นาทีนะครับ นี่นะครับบะหมี่สองถุงนะครับคลุกก่อน อ่านะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินกันเลยนะครับอืม น้ำซุปหก อื้อหือ ร้านเนี้ยขึ้นชื่อนะครับ ของสระบุรีเลยนะครับ นะ ก็ไปกินทุกวันนะครับ กินทุกวันก็ยังจำราคาไม่ได้นะ บะหมี่ก็นุ่มนะผมจะกินเส้นก่อนครับ ตั้งแต่เด็กแล้วครับ จะกินเส้นก่อนจะเหลือพวกกับพวกอันนี้ไว้ สมัยเรียนปวชก็กินครับ กินเส้น กินเส้นก่อนจน เพื่อนต้องมา มาแย่งกินเนื้อหมดนะครับ ผมก็เลย ครั้งต่อไปผมก็เลยถุนน้ำลายไว้ครับ เพื่อนก็ไม่กล้าแล้วครับ เวลาไปโรงเรียนนะครับ เราสั่งก๋วยเตี๋ยวมา กันเพื่อนแย่งนะครับ เราถุยน้ำลายก่อนเลยครับ เนาะ นี่ครับ เส้นก็จะหมดแล้วฮะ เส้นกับผักจะหมดแล้วฮะ
แอปตัวนี้
อื้อหือ
น้ำใจ
น้ำ
ดีใจ
น้ำแดงของเขาหวานอร่อยมาก
เดี๋ยวเรา
ร้านแปะตรงนะฮะ แปะตรง ตรงข้ามรองนัวนะครับ ใจกลางเมืองสระบุรีเลย
ใช่ เลื่อนเลื่อนขึ้นนะครับเราก็จะกลับหน้าโฮมเลยนะครับหรือว่า ปัดด้านข้างตรงนี้ มันก็จะแบ็กกลับมาคืน นะครับ อ่ะโอเคนะครับการตั้งค่าอันนี้ตั้งค่านะครับมาที่คำว่า
นี่เกี๊ยว เกี๊ยวแล้วก็หมูแดงครับ
หน้าจอหลัก เสร็จแล้วมาที่การนำทางของระบบ อันนี้
หมูแดง
ได้ทุกรุ่นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Redmi Note สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับอันนี้ก็ขึ้นรุ่นก่อนนะครับก็ก็ลองดู นะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับการนำทางระบบ จะมีสองแบบนะครับแบบแบบปุ่ม
จะหมดแล้วครับ
เรากดได้ นะครับ คือจะเป็นแบบหน้าตาต่างๆ นี้ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะไปหน้าจอหลัก ขึ้นนะครับเปลี่ยน ด้านล่างย้อนกลับเรียกฟังก์ชัน ต่างๆสลับแอปนะครับนี่ปรับไทย เพื่อแสดงหน้าจอเพจ นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับอ่าอย่างนี้นะครับอันนี้ หรือใครไม่ชอบก็กลับไปคืนก็ได้นะครับ หน้าจอหลักนะครับก็
ไอ้ที่
นำทางของระบบ
ไอ้ที่กวาดถ้วยได้ไหม
เดิม
น้ำแดงเขาอร่อย คุณกินน้ำซุปเลยประมาณ อร่อย อืม อืม อืม